ยังไงยังไงต้องตาย คนที่เกิดแล้วไม่ตายไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นจะตายเร็วหรือจะตายช้าก็ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้ อาจจะเป็นวันนี้เอง หรือว่าเดี๋ยวนี้เองก็ได้ หรืออีก 2-3 วันก็ได้ เกิดมาแล้วต้องจากโลกนี้ไปแน่นอน แต่จะจากไปโดยฐานะที่เต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความริษยา ความผูกโกรธ ความมานะสำคัญตน หรือว่าจากไปโดยการที่รู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ มีเมื่อไหร่เป็นทุกข์เมื่อนั้น แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่านะคะ จากการฟังพระธรรมโดยละเอียดขึ้น โดยละเอียดขึ้นเนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะค่อยๆเข้าใจความจริงของสิ่งซึ่ง ถ้าไม่มีการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ แม้แต่แต่ละคำที่ได้ยินจากพระไตรปิฎกทั้งหมดก็ไม่มีโอกาสจะได้ยินเลย เพราะฉะนั้นก็เห็นประโยชน์ว่าการเกิดมาเนี่ยค่ะ มีทรัพย์สมบัติสูญหายเมื่อไหร่ก็ได้ มีรูปสมบัติก็ต้องแก่ชรา มีอุบัติเหตุหรืออะไรก็ได้ ที่ทำลายให้สูญไปก็ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดไม่พ้นจากความดีและการเข้าใจพระธรรม เพราะเหตุว่าถ้าเป็นอกุศลคือสิ่งที่ไม่ดีนะคะ จะเข้าใจได้ยังไง เกิดมาแล้วก็ตายไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ที่สุด ไม่ใช่ลาภยศสรรเสริญสุข หรือว่าความติดข้องในลาภยศสรรเสริญสุข แต่เป็นความเข้าใจ ยามยาก ยามลำบาก ยามทุกข์ใจ ลาภช่วยได้ไหม ยศสรรเสริญสุขช่วยได้ไหม ก็ไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าความเข้าใจธรรมะ ไม่ว่าจะกำลังเป็นทุกข์เจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าได้รับภัยพิบัติต่างๆนะคะ ขณะนั้นปัญญาก็ไม่ได้ทำให้เกิดความทุกข์เลย เพราะว่าสามารถที่จะเข้าใจความจริงในขณะนั้นได้ จนถึงที่สุดว่าทุกอย่างนะคะ ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลย ทั้งหมดก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ต้องตายทุกคน เพราะฉะนั้นจะฉลาดในการก่อนตาย คือหมายความว่าถ้าก่อนตายดี ตายแล้วผลดีก็ต้องเกิดขึ้น หรือว่าชาตินี้ดูดีๆ ละเอียดละเอียดและแย่มาก หรือเปล่าคะ อกุศลทุกวัน แล้วก็มีทั้งอย่างน้อยบ้าง มากบ้าง ทับถมมาเรื่อยๆ แล้วจะเป็นยังไง มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือว่าไม่ได้พึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย